อันนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มาลองชิมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดาวไข่สักฟองหนึ่ง ตั้งกระทะใช้ไฟ ปานกลางนะเพื่อน นี่ผมจะใช้เป็นน้ำมันหมูที่เจียวไว้เองนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ ใส่ตัวไข่ไปเลยนะครับ นะครับ น้ำมันหมูนี่ เวลามาทำกับข้าวนี่มันอร่อยนะเพื่อน ลองครับไม่เชื่อเพื่อนลอง เอาแบบกรอบๆหน่อยครับวันนี้ อาหารเช้าวันนี้ครับ ขอซอฟต์ๆหน่อย เอาไข่สุกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวน้ำมันเหลือเราก็เอาไป ทำเมนูกับข้าวต่อเลยครับ ต่อไปก็จะตามด้วยตัวนี้ครับ หมูกรอบเหมือน อันนี้ ผมซื้อแบบที่เขาทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาซีลใส่ถุงมา แล้วผมทำกินไปแล้ว หนึ่งเมนูนะครับ แล้วผมก็เอาไปแช่ห้อง แช่ห้องธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าใส่ใน ตัวกล่องที่มัน ทำให้อากาศเข้าไปน้อยที่สุดนะครับ เขาบอกว่า เอามาอุ่นกินเนี่ย ให้เอามาทอดหรือว่าใช้หม้ออบไอร้อนก็ได้นะครับ วันนี้ผมเอามาคั่ว ให้มันมาหอมกรอบอีกครั้งนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ เดี๋ยวทอดให้ตัวหมูให้กรอบก่อนครับ เพิ่มรสชาติเหมือน หลังจากเราอุ่นหมูกรอบแล้วนะครับ ผมก็จะ ตักน้ำมันออกนะเพื่อนเอาให้เหลือแบบ นิดหน่อยพอ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ พริกแห้งกันเพื่อน คั่วให้ตัว พริกกับกระเทียมแล้วหอมนะครับ ตัวหมูมันสุกมาเยอะเพื่อนเมนูนี้ง่ายแล้วครับ จะช้าตอนที่เรา มาหั่นหมูแล้วก็เอาหมูมาอุ่นเนี่ยครับ อืมพริกแห้งนี่หอมนะครับ มาโดน น้ำมันหมูแล้วอีก ต่อไปก็ปรุงเครื่องเลยเพื่อน ซอสฝาเขียว ต่อไปก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ นิดหน่อยพอเพื่อน ซีอิ๊วหวานดำนะครับ ผมจะเติมน้ำมานิดนึงครับเอาครับให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกเพื่อน เวลากินก็ฉ่ำๆเพื่อนๆไม่ชอบใส่น้ำ ไม่ชอบกินน้ำเยอะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ครับมันก็ได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูด้วย อืมกลิ่นฉุนมากเพื่อน ตัดความหวานด้วยน้ำตาลนิดนึง กระชับรสชาติครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันเลยครับ ต่อไปมันชิมรสชาติครับ อืม เข้มข้นแล้วเพื่อน ใส่พริก ที่เราหั่นไปเลยนะครับเพิ่มความหอมและสีสัน โอ้ แซ่บครับเผ็ดร้อนถึงใจเพื่อน ปิดไฟนะครับ ต่อไปก็ตามด้วย ใบกะเพราครับ ปิดท้ายเลย เก็บเองในข้าวบ้างใส่เยอะๆสีสันเป็นไงเพื่อน นะครับเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟใส่จานกัน หิวข้าวแล้วครับ ข้าวเช้าข้าวกลางวัน ทีเดียวไปเลยครับ เนี่ยใส่น้ำไปแล้วมันจะแบบ ผัดไปแล้วพักนึงมันจะคลุกคลิกเองเพื่อน ให้ตัวเครื่องปรุงมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูกรอบเรา ตกแต่งทั้งนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม แต่รสชาตินี่แซ่บแน่นอนครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในสีในกล้องมันอาจจะแบบดูเกรียมๆหน่อยนะครับ พอผมใส่ซีอิ๊วดำไป หวานดำครับแต่ตัวแสงมันมืดด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน มาลองชิมกันเลยครับ อืม ใช้ได้เพื่อน สีในกล้องอาจจะแบบเข้มๆไปนิดนึงครับ แต่หมูกรอบนี่แบบ ยังกรอบอยู่นะเพื่อนขนาดเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมาอุ่น เข้มข้นมากครับ พริกน้ำปลากระเทียมนะครับ ถึงใจครับแซ่บ มันต้องกินแบบนี้เพื่อน กระเทียมหัวหอมแล้วก็พริกสดครับ เมนูอาหารเช้า บวกกลางวันครับ กะว่าจะเอาแบบซอฟๆหน่อยนะครับ พริกแห้งนี่เป็นพริกแก้วนะมันเผ็ดมากเนี่ย ประมาณนี้ครับ ไข่เราครับ กำลังแบบ กรอบนอกนุ่มในครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ